เอาละครับกราบสวัสดีผมมาโฮแรงนะครับผมรับไม่ใหญ่บอกขอรับพระสวนนะครับวันนี้เป็นตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบสามถึงเจ็ดร้อยสามสิบสี่นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาครับผมไปรับชมรับฟังต่อจากไม่วันไปดีกว่าครับ เย่เทียนที่ได้ตอนที่สองเอาไว้ในโลกดันเถื่อนได้จากไปเพียงลำพังอาจกล่าวได้ว่าด้วยพลังต่อสู้ในปัจจุบันของเขามีเพียงไม่กี่คนแนวเขตเทพปราชญ์ที่สามารถต่อกรกับเขาได้เว้นแต่เทพสวรรค์จะทำการเคลื่อนไหวเขาก็แทบจะไม่เผชิญหน้ากับภัยคุกคามใดๆอย่างไรก็ตามเขายังไม่มีความแข็งแกร่งเพียงพอที่จะต่อกรกับเทพสวรรค์ช่องว่างระหว่างขอบเขตป่าเทพและขอบเขตเทพสวรรค์นั้นกว้างใหญ่เกินไปไม่ต้องพูดถึงเลยว่าเขายังเป็นเพียงเทพจาวานเท่านั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะท้าทายเทพสวรรค์ซึ่งเหนือกว่าเขาถึงสองขอบเขตใหญ่ท้ายที่สุดแล้วไม่มีผู้อ่อนแอในขอบเขตเทพสวรรค์ผู้ที่สามารถทะลวงไปสู่ขอบเขตเทพสวรรค์ได้ล้วนแล้วแต่เป็นอัจฉริยะที่มีพรสวรรค์สูงมากโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาต่างก็เคยเป็นบุตรแห่งจาวานมาก่อนดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะท้าทายผู้ตนที่มีฐานการเพาะเหนือกว่าเขาถึงสองขอบเขตใหญ่อย่างเทพสวรรค์หลังจากนั้นไม่นานเย่เทียนก็กลับไปยังเมืองศักดิ์สิทธิ์เผ่ามนุษย์ในเวลาเดียวกันกับที่เย่เทียนกลับมานรกแห่งการทำลายล้างของจาวาก็ประสบการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในวันนี้ภายในส่วนลึกของนรกแห่งการทำลายล้างที่สงบลงแล้วก่อนหน้านี้ได้กลับมาพลุ่งพล่านอีกครั้งตุ้มสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างจำนวนมากพุ่งออกมาจากนรกแห่งการทำลายล้างเตรียมโจมตีทุกส่วนของจาวานอีกครั้งและในครั้งนี้มันไร้ซึ่งสัญญาณเตือนใดๆทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างกระทันหันในอดีตเมื่อนรกแห่งการทำลายล้างเกิดการเปลี่ยนแปลงมันมักจะปรากฏสัญญาณของความไม่สงบมาก่อนเสมอเผ่าพันธุ์ต่างๆจึงมีเวลาวางแผนและเตรียมตัวล่วงหน้าอย่างไรก็ตามในครั้งนี้พวกเขาไม่มีเวลาเตรียมการล่วงหน้าแต่แม้แต่น้อยยิ่งไปกว่านั้นความไม่สงบภายในนรกแห่งการทำลายล้างเพิ่งจะถูกจัดการเมื่อไม่นานมานี้ตามตรรกะแล้วมันต้องใช้เวลาอีกนานกว่าสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเหล่านั้นถึงจะออกมาสร้างปัญหาได้อีกครั้งแต่ตอนนี้ด้วยเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างกระทันหันเผ่าพันธุ์ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงของนรกแห่งการทำลายล้างจึงไม่สามารถเตรียมตัวได้ทันพื้นที่ต่างๆถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องหลายเผ่าพันธุ์จึงถูกทำลายลงในทันทีแม้แต่ผู้สุดหลายคนก็ไม่มีเวลามากพอที่จะหลบหนีสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเหล่านี้ไม่เลือกปฏิบัติสัญชาตญาณของมันคือการทำลายล้างทุกสิ่งไม่เว้นแม้แต่ดาวเคราะห์หรือภูมิภาคดวงดาวทั้งหมดในไม่ช้าเผ่าบตอนเผ่าปีศาจและเผ่าพันธุ์อื่นก็ตอบสนองรีบส่งคนไปสนับสนุนอย่างเร่งด่วนพยายามที่จะปราบปรามสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเหล่านั้นแต่ทว่า เนื่องจากขาดการเตรียมการล่วงหน้าบวกกับจำนวนของสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างที่มากกว่าครั้งก่อนดังนั้นหายนะในครั้งนี้จึงเลวร้ายยิ่งกว่าครั้งที่แล้วมากในวิหารปฐมกาลสีหน้าของผู้สุดปฐมกาลเปลี่ยนไปทันทีเมื่อรู้ว่าสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างจำนวนมากได้หลุดออกมาจากนรกแห่งการทำลายล้างจากนั้นเขาก็เรียกระดมพลต่อผู้สุดเพื่อปราบปรามสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างตอนนั้นในไม่ช้าผู้สุดกว่าครึ่งสิบสองยุคของจักรวาลก็มาถึงและมุ่งหน้าออกไปสนับสนุนที่แนวหน้าในทันทีการที่พวกเขาออกไปสนับสนุนเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องคุณธรรมแต่เป็นเพราะพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกเช่นกันนรกแห่งการทำลายล้างบ้าจริงเราลืมปัจจัยนี้ไปได้ยังไงกันผู้สุดปฐมกาลถอนหายใจออกมาอืมเหตุการณ์ของนรกแห่งการทำลายล้างเกิดขึ้นในทุกยุคของจักรวาลแต่เนื่องจากการปะทุขึ้นของนรกแห่งการทำลายล้างแต่ละครั้งเว้นระยะห่างค่อนข้างนานเราจึงลืมเรื่องการมีอยู่ของมันไปผู้สุดแสงทองกล่าวขึ้นมายิ่งไปกว่านั้นยุคจากวันนี้เพิ่งเผชิญหน้ากับความวุ่นวายจากสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างไปนี่ก็เป็นอีกสาเหตุที่ทำให้เราละเลยมันใครจะคิดว่าความวุ่นวายครั้งต่อไปจะมาถึงเร็วขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะต้นกำเนิดของจักรวาลแม้แต่ต้นกำเนิดของจักรวาลก็ไม่สามารถควบคุมนรกแห่งการทำลายล้างได้แต่มันก็ยังยับยั้งนรกแห่งการทำลายล้างไว้เสมอทว่าครั้งนี้พวกเราได้ใช้สมบัติสูงสุดแห่งความโกลาหลเพื่อยับยั้งต้นกำเนิดของจักรวาลซึ่งอาจทำให้เจตจำนงของต้นกำเนิดของจักรวาลสร้างแผนการบางอย่างใช้นรกแห่งการทำลายล้างเพื่อตอบโต้พวกเราคราวนี้ต้นกำเนิดของจักรวาลคงจะไม่ยับยั้งสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเหล่านั้นไว้อีกแล้วนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้นรกแห่งการทำลายล้างปะทุขึ้นเร็วกว่าที่เคยเป็นเมื่อสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างได้ทำลายภูมิภาคดวงดาวและสิ่งมีชีวิตไปเป็นจำนวนมากพลังของต้นกำเนิดจักรวาลก็จะหวนคืนกลับมาถึงตอนนั้นมันอาจจะก่อให้เกิดการทำลายล้างครั้งใหญ่ของจักรวาลกาลเวลาแต่อย่างไรแล้วต้นกำเนิดของจักรวาลก็เป็นอมตะมันจะไม่ถูกทำลายลงเพียงแค่เริ่มจักรวาลยุคใหม่ก็เท่านั้นพวกเราละเลยมันไปจริงๆใครจะคิดว่าต้นกำเนิดของจักรวาลจะใช้วิธีนี้เพื่อหยุดแผนการของพวกเราผู้สุดมังกรศิลากล่าวอย่างเย็นชาควรจะกล่าวว่าเป็นพวกเราที่บังคับต้นกำเนิดของจักรวาลทำให้ต้นกำเนิดของจักรวาลใช้วิธีนี้เพื่อปกป้องตัวเองอย่างไรก็ตามตอนนี้สิ่งต่างๆค่อนข้างยุ่งยากมากกว่าเดิมมากจริงๆเราคงจะต้องพยายามเข้าสู่นรกแห่งการทำลายล้างสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดหลับไหลอยู่ในส่วนลึกที่สุดของนรกแห่งการทำลายล้างนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรับมือหากเป็นสถานการณ์ปกติสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเหล่านั้นคงจะหลับไหลต่อไป ไม่ก้าวมาจากนรกแห่งการทำลายล้างแต่ทว่าตอนนี้เนื่องจากต้นกำเนิดของจักรวาลเมื่อยับยั้งนรกแห่งการทำลายล้างไปต่อไปมีความเป็นไปได้สูงที่สัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างที่น่ากลัวเหล่านั้นจะออกมาลำพังเพียงแค่ผู้สุดของจักรวาลยุคนี้ไม่มีทางที่จะหยุดพวกมันได้อย่างแน่นอนดังนั้นเราจะต้องออกไปรับมือกับพวกมันผู้สุดปฐมกาลกล่าวออกมาช่างเป็นความรู้สึกที่แย่มากจริงๆข้าไม่อยากช่วยผู้สุดเหล่านั้นเลยหากไม่ใช่เพราะแผนการการก้าวข้ามจักรวาลคู่แล้วก็ข้าจะรอดูจนกว่าสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเหล่านั้นจะฆ่าพวกมันทั้งหมดแล้วค่อยลงมือผู้สุดคนหนึ่งกล่าวขึ้นมาหยุดพูดไร้สาระได้แล้วรีบไปที่นั่นพวกเราไม่มีเวลาแล้วหากสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างที่น่ากลัวตอนนั้นตื่นขึ้นปัญหาจะหนักหนายิ่งกว่าเดิมมากผู้สุดปฐมกาลกล่าวอย่างเร่งเร้าพวกเราเข้าใจแล้วณเผ่าพันธุ์มนุษย์เมืองศักดิ์สิทธิ์ไม่นานนายจะเย่เทียนกลับมาในขณะที่เขาเตรียมที่จะเก็บตัวฝึกฝนคราวหนึ่งก็แพร่สะพัดออกมาสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างปรากฏตัวอีกครั้งภายในหอสวรรค์เย่เทียนตกใจเมื่อทราบข่าวนี้เขารีบติดต่อผู้สุดคุณปู่ในทันทีท้ายที่สุดแล้วนี่ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยการสอบถามเรื่องราวจากผู้สุดคุณปู่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขาไม่นานนวตารของผู้สุดคุณปู่ก็มาพบกับเย่เทียนเย่เทียนที่ติดต่อข้ามาเพราะเรื่องสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างหรือไม่ใช่ครับครั้งนี้ลำบากไม่จริงๆมันปะทุขึ้นโดยไร้ซึ่งสัญญาณบอกเหตุใดสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างจำนวนมากออกมาจากนรกแห่งการทำลายล้างอย่างรวดเร็วหลายเผ่าพันธุ์ที่อยู่ใกล้เคียงถูกทำลายโดยไม่อาจตอบโต้แม้แต่ผู้สุดหลายคนก็เสียชีวิตเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราก็ได้ส่งผู้สุดออกไปเกือบครึ่งเทพสวรรค์ป่าเทพหลายคนต่างก็ได้รับคำสั่งให้รีบไปที่นั่นข้าเองก็ต้องไปเช่นกันข้าคิดว่าอีกไม่นานเจ้าและเทพบาลคนอื่นก็ต้องได้รับคำสั่งเช่นกันเย่เทียนเจ้าอยู่ในขอบเขตเทพบาลแล้วดังนั้นเจ้าก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกตัวจงจำไว้ว่าหากสัมผัสได้ถึงออร่าของสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างที่ทรงพลังอย่าได้รั้งรอเผชิญหน้ากับมันรีบหนีไปให้เร็วที่สุดเข้าใจหรือไม่ผมเข้าใจแล้วเขารู้ดีว่าสถานการณ์ในครั้งนี้ร้ายแรงมากเหตุการณ์ความวุ่นวายของสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างครั้งก่อนได้ทำให้เทศบาลและป่าเทพมนุษย์หลายคนต้องจบชีวิตลงอีกทั้งเหตุการณ์ครั้งก่อนมีการเตรียมการล่วงหน้าแต่ครั้งนี้ไม่มีการเตรียมการใดๆเลยไม่มีใครรู้ว่าครั้งนี้พวกเขาจะสามารถหยุดสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเหล่านั้นได้หรือไม่หากไม่สามารถหยุดพวกมันได้ผู้สุดจำนวนมากก็จะต้องจบชีวิตลงจักรวาลทั้งหมดก็จะเข้าสู่การทำลายล้างครั้งใหญ่ก่อนกำหนดแต่ทว่าผู้สุดเต็มสองยุคของจักรวาลตอนนั้นจะต้องลงมืออย่างแน่นอนมิฉะนั้นหากจักรวาลเข้าสู่ การทำลายล้างครั้งใหญ่พวกมันเองก็จะต้องตายเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นหากปล่อยให้สัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างฆ่าสิ่งมีชีวิตในจักรวาลมากเกินไปมันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อแผนการของพวกมันเมื่อมีผู้สุดเต็มสองยุคแห่งจักรวาลเหล่านั้นลงมือคาดว่าคงจะสามารถปราบปรามสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเหล่านั้นลงได้ในที่สุดเพียงแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเกิดการสูญเสียมากแค่ไหนหวังว่าเผ่ามนุษย์ของเราคงจะไม่สูญเสียมากเกินไปในพื้นที่ด้านนอกของนรกแห่งการทำลายล้างกลุ่มของผู้สุดกำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างจำนวนมากอย่างต่อเนื่องไม่มีใครรู้ว่ามีสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างมากแค่ไหนการปะทุขึ้นของนรกแห่งการทำลายล้างเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเหตุการณ์ก่อนหน้านี้มีสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่พุ่งออกมาจากนรกแห่งการทำลายล้างยิ่งไปกว่านั้นเราผู้สุดได้จัดวางรูปแบบค่ายกลจำนวนมากเอาไว้ล่วงหน้าเพื่อสกัดกั้นสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างตอนนี้ดังนั้นจึงมีสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่สามารถหลบหนีออกไปได้ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์โดยรวมแต่ตอนนี้เมื่อไร้ซึ่งข้อจำกัดที่เคยมีสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเกือบทั้งหมดถึงพุ่งออกมาในคราวเดียวซึ่งมันได้สร้างแรงกดดันอย่างมหาศาลต่อเราผู้สุดพวกเขาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่สิ้นหวังในการพยายามสกัดกั้นสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างทำได้เพียงแค่พยายามฆ่าพวกมันบางส่วนไม่ให้พวกมันหลบหนีออกไปอย่างไรก็ตามพวกเขารู้ดีว่าภารกิจครั้งนี้ยากเย็นเพียงใดไม่รู้ว่าครั้งนี้จะต้องสังเวยผู้สุดไปกี่คนแต่ว่ามันก็ไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้วหากพวกเขาไม่หยุดสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างต่อนี้ไว้ท้ายที่สุดแล้วจักรวาลก็จะถูกทำลายเมื่อถึงตอนนั้นทุกคนไม่เว้นแม้แต่ผู้สุดก็ต้องตายอย่างแน่นอนทันใดนั้นสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างระดับผู้สุดก็พุ่งเข้าไปในพื้นที่รับผิดชอบของผู้สุดอวตารและเปิดการโจมตีอย่างบ้าคลั่งใส่ผู้สุดอวตารในทันทีหากมีสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างระดับผู้สุดเพียงตัวเดียวผู้สุดอวตารคงไม่หวั่นเกรงแม้แต่น้อยอย่างไรก็ตามในเวลานี้มีกลุ่มสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างระดับประเทศและระดับเทพสวรรค์มากมายปรากฏขึ้นพร้อมกันในตอนแรกผู้สุดอวตารก็พอจะสามารถต้านทานการโจมตีของพวกมันได้แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมาผู้สุดอวตารก็ได้รับบาดเจ็บและในวินาทีต่อมาเขาก็ถูกสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างจำนวนมากปิดล้อมส่งผลให้เขาถูกฉุดกระชากในพริบตาเสียงกรีดร้องจากความเจ็บปวดดังสนั่นปีกบนหลังคู่หนึ่งของผู้สุดอวตารถูกฉุดกระชากออกจากกันโลหิตสีทองจำนวนมากกระจัดกระจายไปทั่วทั้งท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวช่วยข้าด้วยเขาร้องตะโกนอย่างสิ้นหวังแต่ไม่มีใครมาช่วยเขาได้ไม่ใช่ว่าไม่มีใครต้องการช่วยเขาหากแต่ว่าพวกเขาไม่สามารถทำได้จำนวนของผู้สุดมีน้อยเกินไป เราเทพสวรรค์ก็อยู่ระหว่างการเดินทางขณะที่ป่าเทพและจ่าบานต้องใช้เวลาในการระดมกำลังเช่นกันดังนั้นกองกำลังหลักที่ทำหน้าที่ต้านทานเกมตีเอาไว้ในตอนนี้จึงมีเพียงแต่ผู้สุดแต่จำนวนของพวกเขายังน้อยเกินไปในทางกลับกันสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างตอนนั้นกลับปรากฏตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องดังนั้นผู้สุดแต่ละคนจึงต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างจำนวนนับไม่ถ้วนนี่เป็นสาเหตุให้ไม่มีใครสามารถละการต่อสู้ของตัวเองไปช่วยเหลือผู้สุดพวตอนผู้นั้นได้หลังจากนั้นไม่นานกลิ่นอายของผู้สุดพวตอนก็อ่อนแอลงเรื่อยๆและอาการบาดเจ็บของเขาก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันแต่ทันใดนั้นในช่วงขณะหนึ่งตู้มคลื่นกระแทกจากการระเบิดครอบคลุมพื้นที่ดวงดาวหลายดวงกวาดล้างสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างจำนวนนับไม่ถ้วนภายใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวห้วงอากาศโดยรอบแตกออกเป็นเสียงๆราวกับฝุ่นผงเหลือทิ้งไว้เพียงสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างระดับเทพสวรรค์ที่บาดเจ็บสาหัสและระดับผู้สุดที่แทบจะไม่รับบาดเจ็บใดๆเลยสำหรับผู้สุดภาวตอนร่างของเขาได้หายไปแล้วเห็นได้ชัดว่าเหตุการณ์เมื่อครู่เป็นการทำลายล้างตนเองก่อนตายของผู้สุดภาวตอนซึ่งมันได้ฆ่าชีวิตของสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างไปนับไม่ถ้วนแต่ก็ยังไม่สามารถฆ่าสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างระดับผู้สุดได้ความสามารถในการฟื้นฟูของสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างระดับผู้สุดนั้นน่ากลัวมากอีกทั้งมันยังมีวิธีช่วยชีวิตที่น่าทึ่งแม้แต่การทำลายตัวเองของผู้สุดภาวตอนก็ยังไม่สามารถฆ่ามันได้มีเพียงผู้สุดที่แข็งสุดเช่นเทพองค์แรกหรือเทพปีศาจเท่านั้นที่สามารถสังหารสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างระดับผู้สุดเหล่านี้ได้เราผู้สุดได้แบ่งพื้นที่กันเพื่อรับมือกับสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างและหนึ่งในสนามรบเหล่านั้นก็เป็นพื้นที่ของผู้สุดคนบูเขาได้รีบมาที่นี่เพื่อต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างกลุ่มนี้แม้ว่าผู้สุดคนบูจะอยู่ห่างจากพื้นที่ของผู้สุดภาวตอนแต่เขาก็ยังรู้สึกได้ถึงการระเบิดตนเองของผู้สุดภาวตอนและอดไม่ได้ที่จะแอบถอนหายใจออกมาผู้สุดร่วงหล่นไปคนแล้วบางทีร่องรอยของจิตวิญญาณของผู้สุดภาวตอนอาจได้รับการปกป้องโดยสมบัติบางอย่างแต่ถ้าไม่สามารถฟื้นคืนชีพได้ก็เท่ากับว่าเขาได้ตายไปแล้วท้ายที่สุดแล้วการฟื้นคืนชีพผู้สุดก็เป็นเรื่องที่ยากมากแม้ว่าชิ้นส่วนจิตวิญญาณของพวกเขายังคงอยู่แต่การฟื้นคืนชีพก็ยังยากพอๆกับการได้สวรรค์เว้นแต่พวกเขาจะมีสมบัติช่วยชีวิตที่ทรงพลังเช่นของเทพองค์แรกในเทพปีศาจเท่านั้นพวกเขาจึงจะมีโอกาสรอดชีวิตอย่างไรก็ตามไม่ใช่ผู้สุดทุกคนจะมั่งคั่งเท่ากับเทพองค์แรกในเทพปีศาจดังนั้นผู้สุดภาวตอนที่เพิ่งจะระเบิดตัวเองอาจจะกล่าวได้ว่าเขาได้ตายไปแล้วจริงๆผู้สุดทั่วไปไม่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้นานนักในสนามรบที่โหดร้ายเช่นนี้เกรงว่าแม้แต่เราก็คงจะตายในไม่ช้า มีเพียงผู้สุดที่เก่งจริงๆเท่านั้นที่สามารถมีชีวิตรอดอยู่ต่อไปได้ผู้สุดคนปูคิดกับตัวเองแต่ทันใดนั้นแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นพุ่งผ่านสนามรบทำลายล้างสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างจำนวนนับไม่ถ้วนในทันทีเมื่อมองไปยังซากศพมากมายที่กระจัดกระจายไปทั่วทั้งสนามรบรูม่านตาของผู้สุคนปูก็หดแคบลงการโจมตีเมื่อครู่นั้นน่ากลัวเกินไปหากมันโจมตีใส่เขาก็เพียงพอที่จะฆ่าเขาได้ในพริบตาเกี่ยวกับการโจมตีนี้เขาพอจะเข้าต่อได้แต่ด้วยสัมผัสจิตสำนึกที่กดผ่านออกไปเขาก็สัมผัสได้ถึงร่างแต่ร่างที่ลอยปรากฏตัวขึ้นหืมพุ่งสุดหกสิบสองจุกอาจารย์บานเคลื่อนไหวแล้วแต่ผู้ที่ทำการโจมตีออกไปเมื่อคู่ไม่ใช่ใครอื่นนอกเสียจากผู้สุดแสงทองอาจกล่าวได้ว่าผู้สุดแสงทองก็เป็นผู้ที่มีความแข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆในบรรดากองรังเทพสองจุกอาจารย์บานซึ่งไม่ได้อ่อนแอไปกว่าผู้สุดปฐมกาลมากนักความแข็งแกร่งของเขานั้นน่าสะพรึงกลัวอย่างแท้จริงสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างระดับผู้สุดทั้งสองสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของผู้สุดแสงทองจากนั้นพวกมันก็รีบพุ่งไปในทิศทางของเขาในทันทีอย่างไรก็ตามผู้แสงทองเพียงแค่ประกอบฝ่ามือเข้าด้วยกันเขาก็สามารถสังหารสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างระดับผู้สุดทั้งสองลงได้ในทันทีอ่อนแอเกินไปผู้สุดแสงทองกล่าวออกมาอย่างห่างการลงมือเร็วเข้าสังหารสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างตอนนี้รีบปิดผนึกนรกแห่งการทำลายล้างเร็วที่สุดผู้สุดปฐมกาลออกคำสั่งเข้าใจแล้วผู้สุดแสงทองและผู้สุดคนอื่นพยักหน้าด้วยความร่วมมือของผู้สุดที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้แรงกดดันแต่สัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างที่เราผู้สุดคนอื่นต้องแบกรับจึงลดลงหลายเท่าเพียงไม่นานสนามรบก็ถูกผลักไปยังบริเวณชายขอบของนรกแห่งการทำลายล้างมีแนวโน้มที่สามารถขับไล่สัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเหล่านี้กลับสู่นรกแห่งการทำลายล้างได้แต่ในตอนนั้นเองออร่าที่ชวนขนลุกและน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งก็แพร่กระจายออกมาจากนรกแห่งการทำลายล้างมันเป็นสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างที่มีดวงตาสีทองคู่ยักษ์ออร่าแห่งการทำลายล้างบนร่างกายของมันนั้นน่าสะพรึงกลัวถึงขีดสุดนี่มันทั่วทางร่างของเทพองค์แรกและเทพปีศาจต่างก็สั่นสะท้านโดยนิสัชจารมีตนเช่นนี้อยู่ในนรกแห่งการทำลายล้างได้อย่างไรเทพองค์แรกและผู้สุดคนอื่นแทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่เห็นการปรากฏขึ้นของนรกแห่งการทำลายล้างครั้งก่อนสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเช่นนี้ไม่เคยปรากฏตัวมาก่อนหากสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างที่แข็งแกร่งเช่นนี้ปรากฏตัวขึ้นพวกเขาย่อมไม่มีทางที่จะหยุดมันได้เลยราชาแห่งการทำลายล้างปรากฏตัวแล้วผู้สุดรการกล่าวออกมาข้าจะไปทดสอบเองผู้สุดแสงทองพูดออกไปด้วยความเร็วสูงสุดในเมืองเขาถือตาประทับสีทองขนาดใหญ่เอาไว้ตาประทับสีทองนี้คือสมบัติสูงสุดระดับทรงพลังไป ตาประทับสีทองพุ่งหาราชาแห่งการทำลายล้างและราชาแห่งการทำลายล้างก็คว้าจับตาประทับสีทองเอาไว้ด้วยกรงเล็บของมัน ตู้มร่างของราชาแห่งการทำลายล้างถูกกระแทกจนกระเด็นกลับไปแต่ผู้สุดแสงทองก็ต้องถอยหลังกลับไป สองถึงสาม ก้าวเช่นกันเป็นไปตามคาดมันคือราชาแห่งการทำลายล้างจริงๆผู้สีทองไม่รู้สึกแปลกใจแม้แต่น้อยในช่วงที่นรกแห่งการทำลายล้างปรากฏขึ้นในยุคจักรวาลสุดท้ายเขาเคยเข้าสู่นรกแห่งการทำลายล้างและได้ปลุกราชาแห่งการทำลายล้างแต่ตนให้ตื่นขึ้นและในเวลานั้นเขาก็รีบหลบหนีออกมาอย่างรวดเร็วไม่เช่นนั้นแล้วด้วยสภาพแวดล้อมของนรกแห่งการทำลายล้างชีวิตของเขาคงจะจบสิ้นลงอย่างไม่ต้องสงสัยในขณะนี้มันคือการเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างเขากับราชาแห่งการทำลายล้างผู้สุดปรมาการเหตุใดถึงมีสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างเช่นนี้อยู่ในนรกแห่งการทำลายล้างเทพองค์แรกกล่าวถามมันถูกเรียกว่าราชาแห่งการทำลายล้างมันอาศัยอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของนรกแห่งการทำลายล้างภายใต้อิทธิพลของกฎเกณฑ์มันมักจะหลับไหลอยู่ตลอดเวลาหากไม่มีใครไปรบกวนมันมันก็จะไม่ตื่นขึ้นแม้ว่านรกแห่งการทำลายล้างจะปะทุขึ้นก็ตามแต่คราวนี้มันได้ตื่นขึ้นแล้วในบรรดาสัตว์ประหลาดแห่งการทำลายล้างทั้งหมดความแข็งแกร่งของมันนับว่าอยู่ในระดับต้นๆแทบจะไม่สามารถฆ่ามันได้ทำได้เพียงกำราบมันและผนึกมันเอาไว้เท่านั้นเอาละครับจบแล้วครับผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับเอาไว้มาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมบอกเลยนะครับในเวนนี้เย่เทียนจะได้เพิ่มพลังขึ้นอย่างมากและจะมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะครับสัตว์เลี้ยงตัวนี้จะเป็นหมีแพนด้านะครับผมเอาละครับให้พลาดกันใดก็ขออภัยมาที่นี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับขอบคุณครับ